หลังจากที่เราคว้านมะยงชิดแล้วนะคะ สิ่งที่เหลือนะคะก็คือ เปลือกค่ะ เปลือกมะยงชิด เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูเชื่อมเปลือกมะยงชิดด้วยmicrowave กันนะคะ จากนั้นนะคะก็เติมน้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อย พริกป่นเล็กน้อย ตามชอบนะคะ ถ้าชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลทรายมากค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าในmicrowave นะคะ ใส่ในmicrowave ด้วยไฟ แปดร้อย วัตต์ เวลา สอง นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เปลือกมะยงชิดเชื่อม เอาเข้าตู้เย็นนะคะ แช่ให้เย็นๆ ทานแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ